สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเปิดเทอมหลังจากที่หยุดโรงเรียนมาสองอาทิตย์เนาะจ้ะ ก็สิแบบตื่นเต้นบ่อยากตื่น อยากตื่นสายๆคือเก่าเนาะพี่น้อง กินกาแฟกันจ้ะก่อนจะไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้ก็ อ่านหนังสือไปแต่จำบ่ค่อยได้ปานใดบ่รู้จะรอดบ่รอดเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ชีวิตเมียฝรั่งเนาะจ้ะก็บ่ได้สำบายเนาะพี่น้องจ๋าก็ สู้ไปเนาะพี่น้อง เอ่อ กำลังใจก็สำคัญเนาะจ้ะให้กำลังใจกันและกันให้กำลังใจคนที่อยู่ทางเมืองไทยนำให้กำลังใจเจ้าของนำแล้วก็ ฮักเจ้าของหลายๆนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันจ้ะเอขออนุญาตเฮ็ดขนมปังก่อนเนาะแนวห่อข้าว แนวห่อข้าวจ้ะกาแฟ ขนมปังกับชีส ก็จะประกบไปเนาะ เฮ็ดไปสองอันจ้ะ ย้านบ่อิ่มตั่ว อันนี้คือชีสที่ใช้ประจำเนาะพี่น้อง เป็นสองชิ้นเนาะเอเฮ็ดไป สองชิ้นที่ทำ แล้วก็เดี๋ยวก็จะห่อห่อกระดาษฟอยล์ก่อน ห่อกระดาษฟอยล์ แล้วก็เดี๋ยวใส่กล่อง เรียบร้อยจ้า แนวห่อข้าวมื้อนี้ บ่มีเวลาหุงข้าวพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะแนวห่อข้าว ชีสนี่ก็เก็บไว้นะจ้ะกินต่อมื้ออื่นได้อีกเนาะเข้าตู้เย็นไว้เดี๋ยว ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาจ้ะมีเวลาสิบนาทีเนาะ เอ่อ ลุงไปสตาร์ทรถให้แล้วสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ แนวห่อข้าวก็เรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมที่จะเดินทางไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอ๊ก็จะต้องแวะรับเอ่อ เอื้อยอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะที่ไปโรงเรียนนำกันเนาะ ก็จะออกก่อนเวลาจากสิบนาทีขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอ๊ ไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า